ชนอย่างแท้จริง ปัจจุบันวัดกลางบางพระก็ได้มีกิจกรรม ในเรื่องของการสร้างและเสริม วัดและชุมชนให้อยู่กันได้อย่างมีความสุข เรามีโครงการต่างๆที่อันนับเนื่องให้กับชุมชน มากมายหลายประการด้วยกัน และก็มีประชาชนได้มากราบสักการะขอพรองค์หลวงพ่อสมหวังศักดิ์สิทธิ์และทางวัดก็มีกิจกรรมในเรื่องของการรักษาศีลการปฏิบัติธรรมตามนโยบายก็คือนำคนเข้าวัดผูกมัดจิตใจ ให้ปฏิบัติดี
ยมด้านในได้เลยครับ ขอเชิญกราบนมัสการสังขารหลวงพ่อพุธพร้อมลงนะเมตตามหานิยมด้านในได้เลยครับ ขอเชิญกราบนมัสการสังขารหลวงพ่อพุธพร้อมลงนะเมตตามหานิยมด้านในได้เลยครับ ขอเชิญกราบนมัสการสังขารหลวงพ่อ
ครับนี่คือเป็นรูปหลวงพ่อสมหวังนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมนะครับ ที่อยู่วัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐมนะอำเภอนครชัยศรีนะครับ เป็นวัตถุมงคลของวัดกลางบางพระนะครับ